ช็อก ศิลปะศักดิ์สิทธิ์เก้าตะวันของฉันมีหลายล้านชั้น ตอนที่หนึ่ง ผู้เสียชีวิต ชูเปยอเทียน อายุ สิบแปด ปี สาเหตุการตาย เล่นกับสาวสองสามคนในซ่องจนเช้าตรู่เวลาสี่โมงเช้าระหว่างทางกลับบ้านจากซ่องมีบางอย่างทำให้เขาตกใจจนตาย เมื่อมองดูลายมือบนกระดาษในมือของเขา ชูเปยอเทียนกอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วแน่น ชื่อของเขาคือชูเปยอเทียนมันเป็นสาเหตุการตายของเขาเองด้วย หรือให้เจาะจงมากขึ้นคือสาเหตุการเสียชีวิตของร่างกายที่เขาผ่านไป เศรษฐีคนหนึ่งชื่อชูเปยอเทียนหวาดกลัวแทบตายระหว่างเดินทางกลับบ้าน หลังจากใช้เวลาหลายชั่วโมงในซ่องกับสาวสวยหลายคน และบังเอิญเขาได้ทะลุผ่านร่างของชูเบเตียน เขารู้สึกแปลกเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของศพนี้และต้องการสอบสวนให้ชัดเจน ท้ายที่สุดแล้วคอนมีชีวิตจะหวาดกลัวความตายโดยตรงได้อย่างไร อะไรคือสิ่งที่สามารถทำให้คนเป็นหวาดกลัวได้ ตอนนี้เขาจะเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ของชูเบเตียนในคืนนั้นและดูว่าเขาจะพบเบาะแสใดๆหรือไม่ กลัวอะไรบางอย่างตายเหรอ เมื่อพิจารณาถึงสาเหตุการเสียชีวิตของเขาแล้ว ชูเปยอเทียนต้องการนึกถึงสิ่งที่เขาเห็นในคืนนั้น ดังนั้นเขาจึงรู้สึกหวาดกลัวแทบตาย อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะพยายามจำอย่างไรเขาก็จำไม่ได้ ดูเหมือนนะว่าส่วนหนึ่งของความทรงจำในใจของเขาถูกลบล้างโดยการดำรงอยู่อันทรงพลังบางอย่างโดยตรง โลกนี้ไม่ง่ายเลย มีบางสิ่งที่สามารถทำให้ผู้คนหวาดกลัวและลบความทรงจำในใจได้ โลกแบบนี้จะเรียบง่ายได้อย่างไร ฉันอยู่ในโลกที่อันตรายเช่นนี้ ฉันไม่มีอำนาจที่จะควบคุมไก่ได้ มันอันตรายจริงๆในขณะนี้ชูเปยอเทียนรู้สึกถึงวิกฤต เขารู้สึกราวกับว่าเขาตกลงไปในหล่ม ลึกลงเรื่อยๆราวกับว่าในวินาทีต่อมาเขาจะตายในหล่มนี้โดยตรง เฮ้ฉันหวังว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสักสองสามปีในโลกที่อันตรายนี้ หลังจากคิดอยู่พักหนึ่งชูเปยอเทียนซึ่งไม่ได้คิดถึงเหตุผลก็ถอนหายใจด้วยเสียงแผ่วเบา ค่อนข้างหดหู่ จากนั้นเขาก็วางกระดาษไว้ในมือบนเทียนที่อยู่ข้างๆเทียนเล่มนั้นก็ไม่ ทันใดนั้นสาวใช้ตัวน้อยสุดหล่อก็เข้ามาในห้องพร้อมกับอาหารบางอย่าง ท่านอาจารย์ฉันวางอาหารไว้บนโต๊ะอย่าลืมกินนะ เฉียวเออกำลังเฝ้าอยู่นอกห้อง หากคุณมีอะไรต้องทำคุณสามารถค้นหากิเอโอได้ตลอดเวลา หลังจากวางอาหารลงบนโต๊ะสาวใช้ตัวน้อยชื่อเฉียวเอ๋อก็ออกจากห้องไป ฉันหิวนิดหน่อยจริงๆและชูเปยอเทียนสัมผัสท้องที่หิวโหยของเขามาที่โต๊ะเห็นอาหารอันโอชะอยู่บนโต๊ะอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าอย่างพึงพอใจ เป็ดย่างไก่ย่างขาหมูห่านย่างตีนเป็ดการอพยพเข้าสู่นายน้อยของครอบครัวที่ร่ำรวยสิ่งจำเป็นพื้นฐานของชีวิตช่างน่าพึงพอใจจริงๆชูเปยอเทียนหยิบตะเกียบที่อยู่ด้านข้างขึ้นมาและกำลังจะหยิบซอกซอสชิ้นหนึ่งแล้วกินมัน อย่างไรก็ตามทันใดนั้นสาวใช้ร่างเล็กอีกคนก็เดินเข้ามาในห้องโดยถืออาหารที่มีกลิ่นหอม หนุ่มน้อยถึงเวลากินข้าวแล้วฉันจะเอาอาหารมาให้คุณ เมื่อได้ยินคำพูดของเด็กหญิงตัวเล็กๆชูเปยอเทียนก็ถือตะเกียบก๊อตไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและพูดด้วยความงุนงง หือทำไมมาส่งอาหารอีกล่ะเมื่อกี้สาวใช้ชื่อเฉียวเออเอาอาหารมาให้ฉันไม่ใช่เหรอ สำหรับคำพูดของชูเบเตียนเด็กหญิงตัวเล็กๆก็ผงะเล็กน้อยราวกับว่าเธอได้ยินบางสิ่งที่ไม่น่าเชื่ออย่างยิ่ง จากนั้นสาวใช้ตัวน้อยก็ถามว่าท่านอาจารย์ท่านทุบตีสาวใช้ตัวน้อยที่ชื่อเฉียวเอ๋อจนตายเมื่อเจ็ดวันก่อนไม่ใช่หรือ ศพของเคียวเวอร์ถูกฝังแล้วแล้วฉันจะนำอาหารมาให้คุณได้อย่างไร เมื่อได้ยินคำพูดของสาวใช้ตัวน้อยผิวของชูเบเตียนก็กลายเป็นน่าเกลียดทันที เขาไม่อยากจะเชื่อเลยอะไรคุณบอกว่าเคียวเวอร์ถูกฉันทุบตีจนตายเมื่อเจ็ดวันก่อน แต่เมื่อกี้สาวใช้ตัวน้อยที่เรียกตัวเองว่าเฉียวเออนำอาหารมาเต็มโต๊ะให้ฉัน ขณะที่พูดชูเปยอเทียนก็หันหน้าไปมองที่โต๊ะ ครู่ต่อมาฉากที่สะท้อนในดวงตาของชูเบเตียนทำให้เขาต้องจ้องมองให้กว้างขึ้นและตะเกียบที่เขาถืออยู่ก็ล้มลงอย่างเงียบๆเห็นไก่ย่างเป็ดย่างขาหมูห่านย่างตีนเป็ดอยู่บนโต๊ะ กลายเป็นกระดาษแปะไปหมดเป็นรายการกระดาษแปะที่เผาเพื่อคนตายโดยเฉพาะบูมหลังจากนั้นทันทีอาหารกระดาษเหล่านี้ทั้งหมดก็ติดไฟได้เอง ไม่นานก็มอดไม่จนหมดเหลือเพียงโต๊ะขี้เถ้าและฉากที่แปลกประหลาดอย่างยิ่งนี้ทำให้ใบหน้าที่น่าเกลียดของชูเบเตียนจริงจังยิ่งขึ้น อะไรสาวใช้ร่างเล็กที่อยู่ด้านข้างเห็นฉากนี้ก็กรีดร้องด้วยความตกใจหันหลังกลับแล้ววิ่งออกจากห้องไป เฉียวเออซึ่งถูกฉันทุบตีจนตายเมื่อเจ็ดวันก่อนส่งโต๊ะอาหารที่ทำจากกระดาษมาให้ฉัน มาที่นี่เพื่อฆ่าฉันเหรอใบหน้าของชูเบเตียนเต็มไปด้วยความขมขื่นวันนี้เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ในร่างนี้เดิมทีเขาอยากเป็นลูกชายที่ร่ำรวยและมีชีวิตที่มีความสุขมานานหลายทศวรรษ เป็นผลให้การตายของเจ้าของร่างเดิมนี้หวาดกลัวจนตายจากการมีอยู่ที่ไม่รู้จักและความทรงจำขององค์การหวาดกลัวจนตายในใจของเขาก็ถูกกลบไปเช่นกัน เฉลิมฉลองวันหยุดยาวเจ็ดวันวันชาติและสนุกกับการอ่านหนังสือ เติมเงินหนึ่งร้อยและรับคูปอง วี ไอ พี ห้าร้อยใบ เติมเงินทันทีเวลากิจกรรมวันที่หนึ่งตุลาคมถึงวันที่เจ็ดตุลาคม จุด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 